ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับช่อง newstrong นะครับวันนี้นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาทำนะครับ การยืดเส้นหรือการคลายเส้นหรือการเผาผลาญพลังงานอีกอย่างหนึ่งเป็นการออกกำลังกายเช่นกันนะครับคือโยคะนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะเอาท่าโยคะมาให้เพื่อนๆได้ฝึกกันนะครับมีด้วยกัน5ท่านะครับโดยเราจะฝึกกันนะครับเหมือนเดิมนะครับท่านึงเนี่ยเราจะ ใช้เวลาประมาณ45วิเหมือนเดิมนะครับแล้วจากนั้นเราก็ค่อยพัก15วินะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด5ท่านะครับมาเริ่มกันที่ท่าที่1นะครับก็คือท่า ภูเขานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอธิบายในการทำแต่ละท่าเนี่ยสอดแทรกนะครับเข้าไปนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มท่าที่1เลยนะครับ ในการทำท่าภูเขานะครับก็ให้เราเนี่ยยืนนะครับตรงแล้วก็เวลาเราหายใจเข้าเนี่ยให้เรายกสะบักขึ้นนะครับเวลาเราหายใจออกเนี่ยให้เราเอาสะบักลงครับ ทำการผ่อนคลายนะครับร่างกายได้เยอะที่สุดนะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือเป็นการ หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยหรือการควบคุมลมหายใจเนี่ย พยายามทำอย่างช้าๆนะครับ ให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายนะครับพยายามยืดมือลงไปให้สุดนะครับ เวลาหายใจขึ้นก็ หายใจเต็มท้องให้กระบังลมยืดออกนะครับ 4 3 2 and 1 โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าที่2นะครับก็คือท่าต้นไม้นี่นะครับก็คือเราจะไต่ระดับขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะครับ ในการทำท่าต้นไม้นะครับ ท่าต้นไม้นะครับให้เรายืนขาเดียวแล้วก็ให้เอาขาด้านใดด้านหนึ่งนะครับมาเหยียบที่ต้นขานะครับจากนั้นเมื่อเราเริ่มทรงตัวได้ดีแล้วเนี่ยให้เราพยายามยืดมือขึ้นนะครับ ยืดขึ้นไปให้สุดอย่างนี้นะครับ ควบคุมลมหายใจเหมือนเดิมนะครับ เมื่อทำไปได้สักประมาณ เกือบครึ่งวินะครับก็ให้เราสลับข้างนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับพยายามทรงตัวให้อยู่นะครับแล้วก็ยืดแขนขึ้นนะครับให้ตรงนะครับ 4 3 2 and 1 โอเคนะครับต่อไปจะเป็นท่าที่3นะครับก็คือท่าโต๊ะนั่นเองนะครับ ในการทำท่านี้นะครับให้เราเอาเข่าตั้งไว้นะครับจากนั้นเนี่ยให้ เอามือค้ำยันนะครับให้หัวไหล่เราตรงกับข้อมือนะครับ จากนั้นก็เกร็งนะครับหน้าท้องนิดนึงนะครับแล้วก็เอาขาข้างหลังเนี่ยให้ลอยขึ้นนะครับ จากนั้นก็พยายามหายใจเข้าหายใจออก ช้าๆนะครับแบบผ่อนคลายที่สุดนะครับพยายามให้ หลังเนี่ยรู้สึกว่าตึงนะครับตึงเหมือนกับเราโค้งหลังนั่นเองนะครับ ประมาณนั้น 3 2 1 โอเค ต่อไปก็จะเป็นท่านะครับท่า วัวกับท่าแมวนะครับ ทำท่าวัวให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ไต่ไปในท่าแมวกัน
โอเคนะครับในการทำท่านี้นะครับให้เราตั้งเข่าเหมือนเดิมนะครับจากนั้นเนี่ย ให้เราเอนหลังขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็หายใจเข้า นี่คือท่าวัวนะครับจากนั้นให้เรา โก่งหลังอย่างนี้นะครับและก้มไปที่สะดือนะครับและหายใจออกช้าๆนี่คือท่าแมวนะครับ ทำสลับกันนะครับ ทำช้าๆนะครับหายใจเข้าลึกๆและหายใจออกยาวๆนะครับตอนที่ก้มไปเนี่ยให้เรามองที่สะดือของเรานะครับแล้วก็ค่อยเอนหลังยืดแบบนี้นะครับให้หลังตึงนะครับประมาณนี้นะครับผม
3 2 1 โอเคต่อไปก็จะเป็นท่าสุดท้ายนะครับเป็นการยืดนะครับ กล้ามเนื้อสันหลังนะครับก็จะเป็นท่าเด็กนะครับ
ในการทำท่าเด็กก็เราอยู่ในท่าคุกเข่าเหมือนเดิมครับแต่ก็ให้สะโพกของเราเนี่ยติดที่ส้นเท้านะครับจากนั้นเราก้มลงไปนะครับยืดไปตึงให้หน้าอกของเราเนี่ย ติดกับหัวเข่านะพยายามยืดให้หน้าอกของเราเนี่ย ติดกับหัวเข่าให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าทำไปนะครับแล้วก็ควบคุมลมหายใจอีกอย่างนะครับก็คือช้าๆไม่ต้องรีบนะครับหายใจเข้าช้าๆหายใจออกช้าๆนะครับให้รู้สึกว่า กล้ามเนื้อของเราเนี่ยผ่อนคลายนะครับ
5 4 3 2 and 1 โอเค จบกันไปแล้วนะครับแค่5ท่านะครับเพื่อนๆสามารถไปเพิ่มจำนวนวิก็ได้นะครับก็คือผมจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับว่าแต่ละท่าเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ หลายคนก็อาจจะไปเพิ่มจำนวนวินะครับในแต่ละท่าเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการใช้สมาธินั่นเองนะครับท่าสุดท้ายเนี่ยบางคนอาจจะทำได้ อาจจะก้มตัวได้ไม่เยอะนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆหาอะไรก็ได้นะครับมาลอง ไว้นะครับไม่จะเป็น ผ้าห่มก็ได้นะครับมารองไว้ตรงนี้นะครับมันจะทำให้เราสามารถโน้มตัวลงไปข้างล่างได้นะครับโอเค สำหรับ ผมก็ขอจบนะครับการนำเสนอคลิปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับคนไหนนะครับต้องการที่จะให้ผมทำอะไรเนี่ยก็ จะมา ทำให้ดูนะครับ เรื่อยๆนะครับก็ผมจะวางแผนไว้นะครับสำหรับการออกกำลังกายก็คือวันจันทร์นะครับก็จะเป็นพวกexercise workout นะครับวันพุธก็จะเป็นพวกโยคะนะครับส่วนวันศุกร์นะครับเราก็จะเล่นเกี่ยวกับcalisthenics นะครับหรือการค้างนั่นเองนะครับ ขอฝากเพื่อนๆทุกคนให้กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ